ก่อนรับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม Sherman Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับนะวันนี้มาในธีมสีแดงเลยนะ วันนี้นะครับใครที่สนใจจะร้องคาราโอเกะนะครับนี่ผมมีไมโครโฟน Sherman MIC 150 Plus ตัวนี้มานำเสนอนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับนี่ packaging เขาผมชอบมากเลยนะครับเป็นกระเป๋าหิ้วได้ด้วยแล้วก็เป็นตัวแพ็คนะครับเวลาจะไปร้องคาราโอเกะไหนก็ไปทั้งกระเป๋าอย่างนี้แหละเนาะ เรามาดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเราแกะกันดูเลยนะแพ็คออกมานี่ เท่มากๆนะครับมาถึงปุ๊บก็จะมีนี่นะครับคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัว ไมโครโฟนนะครับเป็นตัวไมโครโฟน แกะมาให้ดูนะครับเป็นแบบนี้2อัน นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะครับปรับอะไรได้เยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับตอนนี้เรามาดูก่อนมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นี่เป็นตัวกันลื่นนะครับมี2สีจะใส่สลับกันก็ได้นะครับฟึบนี่ใส่อย่างนี้นะครับแล้วเวลาวางไมค์ก็จะไม่ลื่นนะครับตัวนี้อันนี้มันลื่นเนี่ยเวลาวางนะฮะมันก็จะไม่กลิ้งไปไหนเวลาอยู่บนโต๊ะนะครับก็จะไม่หล่นเนาะ ต่อไปเป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวถอดออกมาก่อนเนาะ ฟึบต่อไปก็นี่มีถ่านมาให้ด้วยนะครับมีถ่านมาด้วยไม่ต้องซื้อ นะครับ แล้วก็มีนี่ฟองน้ำมาให้นะครับ2อันนะครับ ซักได้นะครับผม ถัดไปก็จะเป็นตัวอะไรเอ่ยอ๋อ เป็นตัว นี่แจ็คที่เสียบกับช่องไมโครโฟนนะครับนี่แล้วก็ที่ชาร์จมาให้นะครับมีที่ชาร์จมาให้ด้วย วิธีชาร์จก็ง่ายมากนะครับ แกะตัวชาร์จออกมาหัวชาร์จก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ เห็นกันอยู่นะครับเหมือนยี่ห้ออะไรของเกาหลีนะครับ <laughs> แล้วก็เอาตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับช่องชาร์จไฟเสียบจึ๊บ นะมองไม่เห็น เสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาตรงนี้เป็นช่อง USB นะครับไปต่อกับอะแดปเตอร์ไฟบ้านนะครับแล้วก็ชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว แจ็คที่เสียบกับช่องไมโครโฟนเราแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มีช่องไมค์หัวใหญ่ล่ะนี่ Sherman เขาคิดมาให้ นี่นะครับนี่เป็นช่องแปลงจากหัวใหญ่เป็นหัวเล็กนะครับวิธีใช้ก็เสียบตรงนี้ จึ๊กเข้าไปเห็นไหมครับก็แปลงเป็นหัวเล็กได้แล้วนะฮะ สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้ MIC 150 Plus ตัวนี้เป็นไมค์ระบบคลื่น UHF นะครับรับรองเสียงที่ได้มาเนี่ย perfect แน่นอน เดี๋ยวเราไปทดสอบเสียงกันดีกว่าว่าตัวนี้เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมกันครับ นะครับต่อไปเราจะมาทดสอบ MIC 150 Plus นะครับของเราด้วยเครื่องเสียงตัวนี้นะครับนี่ Sherman SB 400 นะครับนี่เผื่อจะใช้งานร้องคาราโอเกะนะครับวิธีใช้งานก็แสนจะง่ายมากเลยครับนี่เราหยิบตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ตัวที่จะเสียบกับเครื่องนะครับนี่ จะเป็นอย่างนี้จะมีแจ็คตัวนี้เอาไว้เสียบกับเครื่องนะครับวิธีใช้งานก็ง่ายมากๆเลยก็แค่เอานิ้วนะครับเปิดเครื่องก่อนนะครับเห็นไหมครับจะมีปุ่ม power นะครับปุ่ม power ตรงนี้ นะครับแล้วก็เอามือกดที่ปุ่ม power ปึ๊บนี่นะกด นะครับ กดที่ power จะมีไฟสีแดงติดขึ้นมาเห็นไหมครับจากนั้นเราก็เอาตัวนี้นะครับเสียบไปที่ช่องไมค์เลย จึ๊บนะครับ step ที่2เราก็หยิบไมโครโฟนขึ้นมานะครับต้องใส่ถ่านก่อนนะเรามีถ่านให้ต้องใส่ถ่านก่อนกดที่ power ตรงนี้นะครับนี่กดค้าง จะมีไฟสีส้มเห็นไหมครับ เมื่อกี้เห็นว่าจะมีคำว่า UHF ขึ้นมาตัวนี้จะเป็นไมค์ UHF นะครับแล้วก็พูดเลยเดี๋ยวดูเสียงนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยโอ้โหดังมากเลยนี่นะครับทดสอบ1 2 3 4นะครับนี่แล้วก็ไมค์ตัวนี้นะครับก็ยังปรับนี่ครับปรับ Echo นะครับเห็นไหมเอ่ยปรับ Echo ได้นะครับนี่ Echo ถ้าปรับ Echo ปุ๊บเสียงผมก็จะเป็นอย่างนี้ฮัลโหลนะฮะเสียง Echo นะครับ นอกจากปรับ Echo ได้แล้วนะครับก็ยังปรับเสียงแหลมนะครับนี่เสียงแหลมนะครับ ขึ้นลงได้นะครับ High นะครับเสียง High อันนี้ปรับเบสนะครับปรับเบสตัว B ก็คือ low นะครับปรับ High ปรับ low ได้แล้วก็มีปรับ volume ไมค์ได้ด้วยนะครับ ใช้งานง่ายครับนี่แค่นี้ก็ลองคาราโอเกะในบ้านได้แล้ว นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มาเพียงตัวเดียวนะครับตัวนี้รุ่นนี้เป็นถึงไมค์คู่นะครับทีนี้ก็จะร้องเพลงคาราโอเกะคู่ได้แล้วนะครับนี่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ Sherman MIC 150 Plus นะครับนี่เป็นไมค์คาราโอเกะนะครับขอแนะนำเลยนะครับตัวนี้ นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ MIC 150 กันกลางแจ้งนะครับว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับนี่เดี๋ยวผมทดสอบเลยนะครับมาที่ตรงนี้ นะครับ เสียบ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับเดี๋ยวเราจะทดสอบกันนะครับว่าเสียงมันไปได้ไกลแค่ไหนอ่ะสาวสวยของเรา ลองเดินพูดไปเลยว่ามันไกลแค่ไหน
ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยินปะ
ทดสอบค่ะฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบ
เดินอีกเดินอีก
ได้ยินไหมคะ
ไปอีกเดินไปอีกเดินอีกเลยโอ้ไกลมาก
ฮัลโหลทดสอบ
โอ้ไกลมากไกลมากไป
ทดสอบ ได้ยินไหมคะ
โอเคโอเคไปอีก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 เลย
ฮัลโหล ทดสอบ
ไปไกลๆเลย
ทดสอบฮัลโหล
ไปไหนแล้วเนี่ย
ฮัลโหล ทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบได้ยินไหมคะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินไหมคะฮัลโหล
ได้ยินไกลไปไหนแล้วกลับมาได้แล้ว
ฮัลโหลทดสอบได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับกลับมาได้แล้วครับ
ฮัลโหล
โอ้ไปไกลมาก
ทดสอบได้ยินไหมคะ
เดินไปหน้าปากซอยแล้วเนี่ย
ฮัลโหล ทดสอบทดสอบ ฮัลโหล
โอเคโอเค นะครับตัวนี้คือไกลมากเลยนะครับระยะประมาณ
เสียงชัดไหมคะ
50 ชัดมากชัดมากเลย
ค่ะ
นะครับโอ้โห50ถึง100 เมตรนี่สบายๆเลยนะครับ สาวสวยของเราก็กำลังเดินกลับมานะครับ ก็ MIC 150 Plus ของเราก็นอกจากร้องคาราโอเกะได้แล้วนะครับก็ยังพูดใช้งานพูดได้ด้วยนะครับเสียงระยะไกลเลยนะครับเพราะว่าเป็นคลื่น UHF นะครับผม นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Sherman รุ่น MIC 150 Plus ตัวนี้นะครับนี่เมื่อกี้ก็ทดสอบการใช้ร้องคาราโอเกะนะครับแล้วก็ทดสอบการพูดนอกสถานที่ก็ไปได้ไกลอยู่พอสมควรเลยนะครับก็ไกลแหละเนาะเท่าที่ดูในคลิปนะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคานี่มาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่าครบขนาดนี้ไมค์คู่ระบบ UHF มีอุปกรณ์ให้ครบขนาดนี้นะครับราคาเพียง 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 2,900 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ inbox สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็เบสมันตับตึบตึบหนักหนักแน่นแน่นถูกอกถูกใจท่าแดนซ์อยู่เฉยอยู่เฉยไม่ไหว ก็สาวมันเทพอะไรก็เทียบไม่ได้ มันดีต่อหูต่อใจ ตัวจริงพลังหนักแน่น